จุดนี้ผู้คนเดือนแสนนะฮะ ครึ่งล้าน ทางจะเข้ามาในงานนะฮะถนนสีลมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนสีลมที่มุ่งหน้ามาจากแยกถนนนราธิวาสนะฮะ ถ้าจะสังเกตนะท่านผู้ชมครับก่อนหน้าวันที่ 13 14 นะจุดนี้นะจะมีนักท่องเที่ยวนะเต็มพื้นที่เลยนะครับจะแตกต่างจากวันนี้โดยสิ้นเชิงนะฮะโอ้โห ภาพบรรยากาศที่เราเห็นจากวันนั้นถึงวันนี้นะฮะ ตลอดการเล่นสงกรานต์ของวันที่ 13 14 ของถนนแห่งนี้นะครับบอกเลยว่าโอ้โหแตกเลยครับ แต่วันนี้เห็นภาพบรรยากาศนะฮะริมฟุตบาทนะฮะสะอาดสะอ้านนะฮะไม่มีแม้แต่ขยะครับท่านผู้ชมครับ เรามาจุดนี้กันฮะจุดนี้ที่บ่าวโบ้ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะจุดนี้จะเห็นนะฮะเวทีของการเปิดเพลงอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่วันนี้นะฮะคืนสู่สภาพปกติเหมือนเดิมแล้วครับไม่มีการเล่นสงกรานต์นะฮะ เมื่อวานนี้นะครับถนนสีลมได้มีการเปิดช่องจราจรปกตินะครับแต่จะมีการเล่นสงกรานต์อยู่ริมฟุตบาทนะฮะฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของถนนที่มุ่งหน้ามาจากถนนพระราม 4และมาจากถนนนราธิวาสนะฮะ จุดนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นจุดที่ทางจะเข้ามาในงานนะฮะถนนสีลมนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดและสิ่งที่น่าทึ่งของบ่าวโบ้ก็จะเป็นนะฮะการจัดการขยะนะฮะ เพราะว่านะฮะตลอดทั้งงานบ่าวโบ้ได้มานะฮะนักท่องเที่ยวนะฮะมีจิตสำนึกและรวมทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวนะฮะ ได้มีการนะฮะให้ความร่วมมือในการ ไม่ทิ้งขยะนะฮะแล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ภายในงานนะฮะแล้วก็ไม่มีการเล่นแป้งนะฮะจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้ามีการเล่นแป้งหรือว่าดินสอพองถนนนะฮะจะเป็นสีขาวๆนะฮะ และก็จะกลายเป็นฝุ่นนะฮะต้องชื่นชมนะฮะการจัดระเบียบของหน่วยงานคนไทยนะครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้ถ่ายภาพมุมสูงแล้วจะลงไปถ่ายภาพ ด้านล่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะตลอด เส้นทางของถนนสีลมจาก แยกที่ตัดกับถนนพระราม 4ไปถนนนราธิวาสนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจุดนี้นะครับโอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับวันนั้นฮะรวมทั้งสกายวอล์กนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวมาฝั่งนี้กันครับ วันนั้นกับวันนี้นะท่านผู้ชมอาจจะได้รับชมคลิปของบ่าวโบ้นะฮะ คนเยอะและก็คนแน่นมากๆเลยฮะจุดนี้นะฮะ และจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่มีผู้คนนับเรือนแสนนะฮะ เล่นสงกรานต์อยู่จุดนี้นะครับสกายวอล์กหรือว่าสะพานคนเดินขึ้นมาแทบจะไม่มีที่เดินนะฮะท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ไม่น่าเหลือเชื่อนะฮะท่านผู้ชมครับอย่างที่บ่าวโบ้ได้เกริ่นไปก่อนหน้านะครับการจัดการเรื่องขยะนะฮะและการจัดระเบียบการบริหารของหน่วยงานถือว่าสุดยอดครับน่าชื่นชมนะฮะ ทำไมถึงพูดเช่นนั้นนะครับเพราะว่าจุดนี้นะครับคนเรือนแสน เกือบครึ่งล้านนะที่มารวมอยู่จุดนี้ สะอาดเอี่ยมอ่องนะฮะสกายวอล์กพร้อมด้วยทางคนเดิน และจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะท่านผู้ชมครับที่บ่าวผู้ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะ จุดสกายวอล์กนะฮะ ที่ไปพาร์คสีลมนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมและสิ่งที่น่าประทับใจนะฮะของเมืองไทยนะฮะจุดนี้จะบอกกันเลยว่าเป็นจุดที่จัดงานยิ่งใหญ่เลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยนะเป็นจุดที่มีผู้คนเยอะมากอีกจุดหนึ่งนะฮะ สังเกตเห็นได้ว่านะครับไม่มีคราบแป้งนะครับ โหงามมากครับ เป็นจุดที่เราจะมองเห็นวิวเนาะพี่น้องเนาะลานลาง ว้าว จุดนี้ผู้คนเรือนแสนนะฮะ ครึ่งล้าน อยากให้ท่านผู้ชมได้สังเกตเห็นนะฮะพื้นฟุตบาทนะฮะ ที่มีคนเดินนะครับ แล้วก็ถนนนะครับ สะอาดเอี่ยมอ่อง เดี๋ยวเรา ลองลงไปข้างล่างกันพี่น้องเอ๋ยฮะไปสัมผัสกับสถานที่จริงเนาะพี่น้องเนาะย้อนไปเมื่อ1วันที่แล้วนะจุดนี้นะฮะบ่แม่นแบบนี้เลย ผู้คนครึ่งล้านนะ นี่แหละคือเมืองไทยนะฮะการจัดการจัดระเบียบเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะฮะการศึกษาก็มีส่วนนะฮะทำให้ทุกคนมีจิตสำนึกและมีระเบียบวินัยในการรักษาความสะอาดนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะฮะบางพื้นที่ของ บ่อยากเอ่ยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นมีการเล่นสงกรานต์แต่บ่มีการจัดระเบียบนะฮะของหน่วยงานหรือว่า ประชาสัมพันธ์ให้ ผู้คนที่มาเล่นสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ มีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด เนี่ยจุดนี้จะมีเวทีท่านผู้ชมครับมีเวที เล่นสงกรานต์นะจุดนี้ ที่บ่าวบุญเห็นนะ เบิ่งพื้นพี่น้องเบิ่งพื้น ว้าว จุดนี้นะฮะถือว่ามีจุดปิดถนนนะฮะให้เล่นสงกรานต์ แต่ว่า เล่นเพียง 2 วันนะฮะ ก็ ปิดถนนนะฮะเปิดถนนเหมือนเดิมนะฮะมีการสัญจรปกตินะฮะ เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะฮะแต่ว่าก็เป็นการจัดการที่ดีนะฮะเพราะว่าจุดนี้จะมีรถสัญจรนะฮะ มาดูอีกทีนึง
ถ้าถึงว่าเอาที่แรกที่แรกมาค่ะ
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะฮะบาโบเองก็ถือว่าอยากจะมาถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะนำเสนอเรื่องราวของ เมืองไทยอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะฮะจุดนี้นะฮะถ้าเป็น บ้านบาโบนะพี่น้องเอ้ยโอ้โห คนครึ่งล้านขนาดนี้นะถนนนี่บอกกันเลยว่าเละนะท่านผู้ชมนะเละแล้วก็จะมีขยะนะฮะแต่ว่ามื้อนี้นะฮะเพิ่นจะมีการจัดการ ในการรักษาความสะอาดนี่สุดยอดเลยล่ะนี่แหละคือสิ่งที่บาวบุมักและอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็ นำไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องราวที่ดีนะฮะ นี่คือถนนสีลมครับท่านผู้ชมครับ ถนนที่หลายๆท่านนะฮะหรือว่านักท่องเที่ยวชาวฝรั่งต่างชาติ มาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์จุดนี้นะฮะ มาร่วมยิงปืนนะฮะ ต่อสู้กันนะฮะสงครามทางน้ำเนาะพี่น้องเนาะสงกรานต์เชื่อมทไมตรีด้วยการฉีดน้ำใส่กัน โอ้โห แต่ก็ยังเห็นคราบนะคราบ เหมือนคราบแป้งนะฮะที่อยู่บนเสา จากจุดนี้นะครับประมาณเกือบกิโลครึ่งได้นะครับถ้านับจากถนนพระราม 4นะฮะ ไปจนถึงถนนนราธิวาส นับจากสายตาถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอ้โห สงกรานต์เพิ่งผ่านไปนะฮะวันนี้วันที่16เองท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมลองดูกับบาโบเด้อพี่น้องเด้อลองเดี๋ยวเบิ่งกับบาโบโอ้โห บ่น่าเชื่อเลยว่าจุดนี้นะครับถนนโล่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจินตนาการนะก่อน1วันที่แล้วนะ ผู้คนเต็มท้องถนนนะฮะ ถ้าผู้คนบ่ฮู้ว่ามีการเล่นสงกรานต์นึกว่าเกิดอิหยังขึ้นนะ สะอาดสะอ้านโอ้ น่าชื่นชมน่าชื่นชม นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะให้เป็นตัวอย่างอยากจะให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะถ้าทุกคนร่วมมือกัน ในการรักษาความสะอาดมีจิตสำนึกนะ รับรองว่าบ้านเมืองสะอาดแบบนี้เลย แบบเมืองไทยนะท่านผู้ชมนะในสิ่งที่ดีเฮาควรนำไปเป็นแบบอย่างเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่บ่ดีบ่อยากจะเผยแผ่ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเลย ท่านผู้ชมครับนะฮะขอชื่นชมนะฮะ นักท่องเที่ยวนะฮะ ชาวต่างชาติและก็ชาวไทยนะฮะที่มาร่วมเล่นสงกรานต์และรักษาความสะอาดและขอตบมือให้กับ เจ้าหน้าที่นะฮะของกรุงเทพมหานครนะฮะ ทุกหน่วยงานนะฮะหรือว่าวันนั้นที่บ่าวโบ้ได้มาเห็นนะฮะเจ้าหน้าที่ทำพร้อมได้ทำความสะอาดตลอดเวลานะฮะ จากถนนสีลมนะฮะบ่าวโบ้ก็จะมาถึงถนนนราธิวาสนะฮะเป็นจุดที่มีการปิดถนนในการเล่นสงกรานต์เล่นน้ำเมื่อวันที่ 13 และวันที่ 14 นะฮะส่วนวันที่ 15 จะเปิดถนนปกตินะฮะแต่จะมีการเล่นน้ำสงกรานต์ริมฟุตบาทเนี่ย นี่คือแยกนะฮะแยก สีลมนราธิวาสนะฮะคือถนนนราธิวาสที่ตัดกับถนนสีลมนะฮะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นถนน สุรวงศ์ครับ น่าชื่นชมและก็น่าเอาเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวเองเดินทางมาถึงจุดนี้นะเก็บภาพบรรยากาศของ ควันหลงนะฮะสงกรานต์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะถึงความสะอาดของประเทศไทยนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะฮะถือว่าชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบ่าวโบ้นะฮะสนับสนุนบ่าวโบ้ด้วยการบอกกดขามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะสิ่งที่สำคัญเลยนะฮะในการเฮ็ดคลิปต่อไปของบ่าวโบ้นะฮะ สงกรานต์นี้ปีใหม่นี้เนาะพี่น้องเนาะสงกรานต์ไทยเขาอวยพรให้ทุกท่านนะฮะโชคดีมีชัยร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะฮะมีเงินทองใช้นะฮะกิจการรุ่งเรืองนะฮะตลอดวันปีใหม่ไทยนะฮะตลอดเทศกาลสงกรานต์ไทยนะฮะสำหรับวันนี้มื้อนี้นะฮะบ่าวเองจะขออนุญาตนะฮะกล่าวคำว่าสำบายดีนะฮะสวัสดีครับ